สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะ วันนี้เราพบกันในชั่วโมงที่ 2 นะคะ ของวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2554 วันนี้นะคะเรายังคงอยู่ในเรื่องของรูปเลขาคณิตนะคะ แต่เราจะไปเรื่องใหม่เกี่ยวกับเรื่องมุม นักเรียนเคยเรียนเกี่ยวกับเรื่องชนิดของมุมมาหรือยัง เรียนยังคะ เรียนยังคะ ตอนอยู่ป .3 นักเรียนเรียนเกี่ยวกับเรื่องมุมแล้วใช่ไหมคะ แต่นักเรียนเรียนเกี่ยวกับเรื่องชนิดของมุมหรือยัง เรียนยังคะ นักเรียนทราบไหมคะว่ามุมที่นักเรียนเรียกชื่อน่ะมีชื่อเรียกนะคะ ชนิดต่างๆกัน ไหนใครทราบแล้วบ้าง มีไหม อ้าว ไม่มีใครยกมือครูสรุปว่า นักเรียนยังไม่รู้จักชนิดของมุม เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมุมฉากนะคะ ครูบอกแล้วว่าเครื่องมือที่ใช้ในการวัดมุม เราเรียกว่าไม้โปรแทรกเตอร์ เดี๋ยวนักเรียนจะไปเรียนในชั้นป .5 นะคะ แต่ในระดับชั้นป .4 เรายังไม่ใช้เครื่องมือที่เป็นมาตรฐานนะคะ แต่เราจะประดิษฐ์เครื่องมือขึ้นมาเองนะคะตอนนี้ขอให้คุณครูปลายทางต่างจังหวัดนะคะ ครูได้เขียนลงไปในคู่มือแล้วว่าชั่วโมงนี้เราจะมีกระดาษแผ่นเล็กๆ ซึ่งไว้สำหรับพับมุมฉาก เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณครูยังไม่เตรียมนะคะ ช่วยเตรียมกระดาษแผ่นเล็กๆ ให้กับนักเรียนด้วยนะคะ ส่วนนักเรียนที่อยู่ห้องต้นทาง ตอนนี้ทุกคนมีกระดาษคนละ1ชิ้นแล้วนะคะ ระหว่างที่รอนักเรียนที่อยู่ปลายทางเตรียมกระดาษ ครูขอทบทวนก่อนตอนนี้มาอยู่ที่วิทยวัฒน์นะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มจากวิทยวัฒน์เลย วิทยวัฒน์เวลาที่หนูเรียกชื่อมุมจะเรียกด้วยตัวอักษรกี่ตัว 3 ตัวเราจะเริ่มจากตรงไหนก่อน ตรงไหนกันคะ ตัวอักษร3ตัวก็จะอยู่ที่บนแขนของมุมทั้งสองข้าง เท่ากับ2ตัวถูกไหมคะ แล้วอยู่ที่จุดยอดมุมอีก1ตัว เวลาเรียกชื่อมุมให้จุดยอดมุมอยู่เป็นอ้าวดีมากอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเรียกจากแขนด้านบนมาด้านล่างก็ได้ หรือจะเรียกจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนก็ได้ แต่จุดยอดมุมจะต้องอยู่ตรงกลาง แล้วการเขียนสัญลักษณ์ของมุมเราเขียนได้กี่แบบ สองแบบ แบบที่หนึ่งจะมีลักษณะเหมือน อะไรคะ เหมือนอะไรคะ เหมือนหมวกใช่ไหมคะอยู่ข้างบน เวลาใส่เราต้องใส่ไว้ที่ ตรงกลางเสมอนะคะก็คือตรงจุดที่เกิดมุมหรือถ้านักเรียนไม่ใช้เหมือนลักษณะของหมวกนักเรียนสามารถใช้เหมือน ลักษณะของมุมก็ได้แต่การเขียนสัญลักษณ์ของมุมนะคะที่เราวางไว้ข้างหน้าเหมือนกับมุมต้องเขียนในลักษณะที่ แขนของมุมข้างหนึ่งอยู่บนเส้นบรรทัดนักเรียนจะเขียน NN ได้หรือไม่ ไม่ได้ถ้าเขียน NN จะเหมือนกับเครื่องหมาย มากกว่าหรือน้อยกว่า มากกว่าหรือน้อยกว่า น้อยกว่าเพราะฉะนั้นใช้ได้หรือไม่ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าน้อยกว่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องใช้สัญลักษณ์ของมุมให้ถูกต้องวันนี้ครูจะแนะนำมุมชนิดที่1ที่นักเรียนจะเรียนในชั้นป .4 ครูคิดว่านักเรียนทุกคนคงพร้อมที่จะประดิษฐ์นะคะเครื่องมือที่ใช้ในการวัดมุมแล้วนะคะครูขอตัวแทนต้นทางหนึ่งคนค่ะเดี๋ยวเรามานำเสนอหน้าชั้นขอใครดีคะ ขอลักษิตาค่ะ ลักษิตาขอเชิญหน้าชั้นเรียนค่ะ เตรียมกระดาษมาด้วย ทุกคนเตรียมกระดาษค่ะ ส่วนนักเรียนที่อยู่ปลายทางให้นักเรียนเตรียมกระดาษแผ่นเล็กๆ1แผ่นอาจจะมีความกว้างแค่4เซนติเมตรความยาว6เซนติเมตรก็ได้ เป็นแผ่นเล็กๆนะคะ นักเรียนคะถ้านักเรียนไม่มีกระดาษสีนักเรียนไม่ต้องวิตกกังวลนักเรียนใช้กระดาษสีขาวก็ได้ตัดเป็นชิ้นเล็กๆไม่ทราบว่าตอนนี้นักเรียนที่อยู่ปลายทางต่างจังหวัดพร้อมหรือยัง ครูคิดว่าน่าจะพร้อมแล้วนะคะถ้าใครยังไม่มีก็ยังไม่เป็นไรนะคะ เรามาดูที่ document เลยค่ะ ขอไปที่ visual ค่ะ ตอนนี้ที่ visual นักเรียนเห็นอะไรคะ เห็นกระดาษสี